พร้อมนะคะเริ่มแล้วนะคะอ่าวันนี้เราต้องมาอะไรคะ
เอ้ารับรางวัลอะไร
ครับวันนี้ครับ
เอ้าทำไมเรา
เอ้า
นี่ที่จำได้
รับเลยนี่นี่นี่
ครับวันนี้เรารับรางวัล
รางวัล
How Rising Icon Award
ใช่ครับผมเหมือนที่โทรเลยที่แบบรับต่อเลย
อ่า อ่ะรู้สึกยังไงบ้างการเป็น Rising Icon
ครับก็อ่าที่ก่อนนะครับ
อ่าเอาก่อน
คือรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับก็รู้สึกว่ารางวัลนี้ก็เป็นแบบ Rising Icon ก็คือเป็นการเจริญเติบโตเป็นการก้าวหน้าอีกก้าวหนึ่งของเราก็คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบคนรักและ feedback มากก็คือ award เนี่ยก็จะเป็น feedback ที่ดีมากเลยครับที่จะทำให้ผมตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำงานที่ขึ้นตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วก็คนรอบด้วยกัน
ครับผมก็สำหรับก้องครับก็ตื่นเต้นครับคือตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าได้รับรางวัลแบบได้มีขึ้นเข้าชิงแบบดีใจทุกครั้งก็รอบนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าเอา award ได้มาฝากกับเราสองคนก็ พวกเราสองคนก็เอารางวัลนี้เป็นแบบว่าเชื้อเพลิงในการแบบตั้งใจทำงานแบบทำอะไรต่อไปเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับ
การเป็นไอคอนอะไรอย่างเงี้ยของเรา ถ้าเป็นไอคอนแบบ แบบรู้สึกถึงความเป็นไอคอนแบบ
ไอคอนเหรอ จริงๆก็ก็ยังเป็นแบบ ถ้าพูดแบบเป็นไอคอนก็แบบรู้สึกว่าแปลกๆหน่อยนะตอนนี้
เอางี้ อ่า ความเป็นตัวตนของเขาใช่ไหม
ของก้องเหรอครับ เอาเป็นกล้าที่จะทำอะไรแล้วกันครับแบบว่า ก้องแบบกล้าที่จะแบบแต่งตัวได้หลายแบบหรือว่าเป็นอะไรได้หลายแบบรู้สึกว่าแบบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบเราชอบจุดนี้
ถ้าเกิดว่านิยาม ความเป็นตัวเองนะครับก็เป็นความ พยายามครับผมเพราะว่า เอ่อไม่ว่าเราจะพยายามในเรื่องไหนมันก็ต้องมี success กับ failure
อ่าใช่
แต่ว่า ในตอนแพ้เนี่ยมันจะไม่เสียใจเพราะว่าเราได้
ล่าสุดที่ออกอ่ะ เข้าคุณโทมัส
อ๋องานงาน
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้นพี่โทพี่อยากพี่แบบพี่อยากรู้เลยว่า
คือ ถ้าเป็น
inner วันนั้นพี่โทมันเป็นยังไง
อ่ะไหนอธิบาย
ก็ ไม่ก็แบบก็อ่าก็ร่วมสนุกไปด้วยครับ เป็นสีสันใหม่ๆของที่พี่เอเขาอาจจะไม่รู้
พี่เอไม่รู้แหละ
เออพี่ไม่รู้
ใช่ครับก็เลยแบบเฮ้ยแบบแบบน่ารักดีครับผมตลกแบบก็สนุกกับพี่เวียนแฟนเขากับน้องไปด้วยแต่ว่าถึงแม้แค่นั้นก็นี่
เออ เออ
อะไร
ชอบใจมากเลย
ก็แค่แบบว่าแบบ enjoy กิจกรรมบนเวทีเฉยๆ
เออคือวันนั้นหน้าตาก็คือแบบเป็นอีเวนท์ที่แบบ happy มาก
ไม่ก็แบบว่าพี่เอพูดมาเนี่ยพี่โทแบบไม่กล้าแน่นอน ก็แบบว่า
ไม่เหมือนตอนแรกพี่โทยังแบบไม่ได้เอ๊ะแต่คนที่เอ๊ะก่อนคือเรา
กับพี่เป็นแฟน
เออ
พี่โทก็แบบพี่โทบอกเขาว่าตอนแรกพี่โทงง แล้วแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ แล้วพอคิดได้แล้วแบบเอาหน้าอย่างเงี้ยอะไรอะ
คือวันนั้นอะพอทุกคนเห็นสีหน้าพี่โททุกคนอยากรู้มากว่าแบบ ไอ้ที่อยู่ในใจอะมีแกกี่หมื่นคำเนี่ย
ครับโอ้โห ก็ จริงๆเราก็คือแบบก็สนุกไปด้วยครับผมแล้วก็แบบ enjoy กับ moment ไปด้วยครับผมเพราะว่า ทุกครั้งที่พี่เอพูด ก็พี่พี่แฟนก็คือคือฮาดีกว่าแล้วก็กรี๊ด
จริง
กัน
สนั่นเลย
เป็นอะไร
เราก็ดีใจครับที่ที่พี่แฟนดีใจกับ
แปลว่าการตอบรับ มันก็ดี
ก็เอ่อการตอบรับของก้องก็ดีครับผม
อะไรคะ
ครับ การตอบรับของ
เพราะว่าพี่โทได้รับฉายาไงเป็นคนที่บ้าโพที่สุดแต่ว่าวันนั้นคือ ดู ดูเป็นการเออทำลายระบบพี่โพมาก
ครับผม ครับก็ ในการในการ แต่ว่า
แต่น่ารักดีครับ
ได้ได้
ใช่ครับมาดีครับมีไปมีความสุข
อ่ะอีกอย่างหนึ่งเทศกาลที่ผ่านมาเป็นเทศกาล
อ่า
ทั้งโรวีและสงกรานต์
เออ
ฮะ
เอ้ย
สงกรานต์อะไรเรา
ขอโทษครับผมเอ่อลอยกระทงครับ
ลอยกระทง คุณนี่
เออ
โหติดใจกับปะแป้งหลายรอบแล้วนะคุณ
ขออภัยครับ
ทำไมอ่ะ
อยากเล่นแป้งไง
ครับก็เอ่อเป็นรู้สึกว่าเป็นแบบ challenge ที่ผมว่าทุกปีแบบเรา อ่าเล่น challenge เยอะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าแบบเอา ตัวละครไหนดี ตอนแรกก็เอา reference มาจาก entertainment หรือว่าเป็นหนังซีรีส์อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าสรุปมาแล้วก็คือเราได้ reference มาเป็น Victor กับ Emily จากเรื่องของ
ชอบชอบอันภาคไหน ความชอบชอบอันไหนมากกว่ากันฮาโลวีนหรืออะไรแบบ
โอ้จริงๆก็คือ จริงๆก็ชอบทั้งหมดเลยครับเพราะว่าส่วนตัวคือแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ได้มีโอกาสในการแต่งเยอะเลยแต่ว่าแม้แต่งก็เหมือนแบบได้ลองลุคใหม่ๆด้วยครับแบบเฮ้ยเราแบบสามารถไปเรียนได้หรือเปล่า สนุกดีกับการที่แบบได้เปลี่ยนลุคด้วย
ของผมก็จริงๆแล้วชอบทั้งสองเลยครับแต่ว่าขออธิบาย
อ่าลุคแรก
ครับลุคแรกนะครับเป็นฮาโลวีนก็คือว่าแบบ
อ่า สีขาว
ก็คือมาจากไปก็ด้วยเพราะแบบในตัวละครวิกเตอร์แบบเขา ก็เป็นอะไรที่เราก็เคยแบบเจอมาก แต่ว่าศิลปะในการในการวาดด้วย
ก็มีแบบว่าการแบบอันขับ จริงๆแล้วเพราะว่าแบบ
คือเวลาถ่ายเราก็มองหน้ากัน
คือคือตอนถ่ายอ่ะไม่เท่าไหร่
เออ
แต่ตอนกำลังในขั้นตอนการแต่ง คือจังหวะนั้นแหละคือแบบไม่ไหวอ่ะพี่ก้องก็แต่งของก้องอยู่พี่โทก็แต่งของพี่โทแบบไม่ก็ไม่เห็นพี่โทแบบแต่งแล้วก็เดินมาเห็นแล้วแบบ ไม่ไหวอ่ะพุ่งเลย
ไม่น่ากลัวหรอเป็นฮาโลวีนก็
เป็นได
เป็นอะไรนะ
ได
ครับ ในอ่าครับในหลังครับในหลังกล้องอันนี้ก็คือน้องกล้องแบบตลกมาก
จริงเหรอพี่โทสิ พี่โทเองเดินพี่โทเดินเข้ามาในห้องพี่โทอั้นขำตัวเองเลย
เดี๋ยวการ
พี่โทเดินเข้ามาแล้วแบบ ว่าไม่มีใครทำอะไรครับ
น่ารักดีครับผมและประสบการณ์นะครับก็คือว่าพวกเราตั้งใจ
ลอยกระทงผมรู้ครับ
ลอยกระทง แป๊บนึงพี่โท เราติดใจอะไรสงกรานต์เราบอกกันเลยดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่คือคำแบบผมไม่ได้บอก ในวันสงกรานต์
ลอยกระทง
ตอน
ในวันลอยกระทงนะครับก็คือแบบเราอยากทำอะไรใหม่ๆเป็นแบบ ยังไงดีเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำก็คือเป็น
พวงมาลัยแล้วกัน
ใช่
ไม่ใช่พวงมาลัยรถยนต์นะเป็นแบบพวงมาลัย
อ่าพวงมาลัยเออที่แบบเรามีใช่เป็นเป็น
ใช่
พวงมาลัยเขาเรียกพวงมาลัยลูก
เพราะว่าเราเป็น
คือหนูหนูทำเป็นพวงมาลัยอย่างเดียว
ใช่ครับผมก็แบบเอ้ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆแบบอยากลองฉีกจาก way แบบสงกรานต์แบบชอบดู
ลอยกระทง
อยากฉีก way จากลอยกระทง แบบธรรมดาธรรมดา เลยแบบเราเป็นแบบนี้เป็นลอยกระทงแบบ deconstruction ครับ
พี่โทเคยฟังเพลงไหมล่ะลอยกระทงวันสงกรานต์เคยฟังปะ ไป search หามันมีเพลงจริงชื่อลอยกระทงวันสงกรานต์
หรอไม่ต้องไปแบบ
เราเราต้อง
เออ เออหลายกัน
จริงๆจริงๆเนี่ยไม่รู้จัก
เขาเป็นเพลงดังมากเลยจริงไม่ได้ไม่ได้เอาพูดจริงมีชื่อเพลงนี้จริงไป
จริง
search หา
จริง mass เลย
อ่ะร้องให้ฟังหน่อย
เรื่องจริง
จริง
จริงค่ะเรื่องพนักงานมีบ้านลอยกระทงวัน
ไม่เชื่อน้องก้อง
Search Google ก็มี
สงกรานต์พี่
ใช่
ใช่ก็ก็รู้
ไม่จริงไม่ถูกไม่ถูก
เออ mass มากครับ
อ่ะแต่ว่าไอ้คนไปที่ฮาวีค่ะคุณทำคอนเทนต์นี้ไปแกล้งผู้คนด้วย
ไม่ได้แกล้งครับผม
ก็คือว่าแต่เขาขำมากเลยนะคะที่คุณไปแบบ
ไม่คือ
ทำไมทำไมถึงเอาหน้านั้นออกไป
ไม่ก็คือตอนนั้นมันคือเวลาที่เราเพิ่งถ่ายเสร็จครับเราถ่ายเสร็จตีสองนะ
แล้วไม่หลบล่ะ
คือถ้าลบอ่ะมันนานมากเลยนะเพราะว่าผมมาลบที่บ้านแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับ
อะไร
แล้วแบบว่าแบบคือแบบผมไม่ได้เพียงแค่หน้านะแบบตัวอะไรด้วย
เออ
แบบผมล้างห้องน้ำด้วยที่บ้านครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่ได้นอน
เอาเพราะว่า
เสียเงิน
สีน้ำเงินแบบเป็นห้องน้ำเลยเขาปิดชีวิตเลยว่าแบบล้างแค่
ไม่แต่พี่โทตรงตรงใจแกล้งเขาแกล้งน้องเนาะ
ไม่ได้แกล้งที่ปั๊มหรอ แต่เขาเขามากินข้าวเย็นด้วยนะว่า เขาเป็นแบบพี่คนนั้นเอง
เออ
ที่เปิดมาแล้วแบบพี่เขาแบบ
มัน
ครับพี่เขา
acting เขาตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่พี่โทเปิด
ก็จริงไม่ได้อะไรครับแค่แบบ
การขำแล้วก็มีตอนนึงที่แบบ
เก้าห้าเป็นหัก
เปิดประตูมารอบที่สอง
เขาไม่มอง
พี่เขาแบบ ไม่มอง
ก็พยายามแบบไม่มองหน้าเรา
แล้วไม่แล้วพี่เขาถือ นี่บอกข้าง
โมฮอปก่อน
ตอนนั้นเขารู้ไหมว่าเราเป็น
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ผมถามว่าพี่รู้พี่ว่าผมแบบ ผมหล่อหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าลบหน้ามาก็น่าจะหล่ออยู่นะ
เอ
นี่เขาบอกประมาณนี้
อ เออแต่คือตอนนั้นที่ไม่ลบไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ไปแก้ไข
ไม่ได้แกล้งครับผม
คือตอนนั้นมัน
อืมก็ก็ขำดังมากในคลิปอ่ะ
ครับผม
คือตอนนั้นแบบมันสนุกจริง
เออ
แต่เจอด่านนี่คือสุดท้ายก่อนเขาพูดที่เขาเล่นๆว่าถ้าเจอด่านเป็นไงเนี่ย
ใช่ไหม
เจอด่านตำรวจให้เป่าด้วย
แล้วคุณจะเขาถามไหมอ่ะ
แล้วคือไอ้ภูอ่ะ คือเขาถามคันไอ้ภูต่อเพราะภูอ่ะกับหลังเรา
เออ
เขาบอกเฮ้ย มาคันเดียวคันหน้าปะเนี่ย
เขาก็ต้องวิ่งกันมาเหมือนกันอ่ะ
เขาบอกว่าคันหน้าแต่งหญิงได้
อ่ะ
ต้องให้ไอ้ภูไม่ยอมตัดคลิปสักทีที่ช่วยภู
อ๋อเหรอ
ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมาคันหน้าปะเนี่ยเมื่อกี้คันข้างหน้าแต่งเป็นหญิงหน้า
อืม
เอาไปถึง
ถึง
คันภูใช่ไหม
ถึงเนี่ย
อุ้ย
เพราะว่าคันโทมัสกล้องไปก่อนแล้วคันภูก็ตามหลังมา
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะ
ไอ้ภูกูแต่ตำรวจบอกไปอยู่นะ
แล้วก็ไปบินไปได้โอ้พี่โทไม่มีใครกลัวฮาโลวีนคุณเลยอ่ะ
แต่ว่าพอแบบเอาวิกอะไรออกมันก็แบบ
มีมีเทศกาลไหนที่อยากทำไหม เพราะเดี๋ยวเป็นคริสต์มาสใช่ไหม
แค่ที่ไม่มีแผนเท่าไหร่ครับช่วงนี้ยุ่งอาจจะแบบไม่มี
ครับก็ฝากเราติดตามด้วยเช่นกันนะครับผมว่าผมจะ ทำโค้ชชูดสำหรับแข่ง
แปลว่าติดใจนะคือเหมือนติดใจกับการ
มันสนุกครับมันสนุกจริงๆถึงเบื้องหลังมันจะแบบง่วงก็เถอะเพราะว่าแบบ อาเราอาจจะทำงานเนี่ย เวลาถ่ายแบบวิ่งจากงานก็ถ่ายเริ่มแบบสี่ทุ่มแล้วก็เริ่มหน้าผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็สนุกเลยครับ
รอติดตามวาเลนไทน์
ก็ฝากรอติดตามด้วยครับยังไม่มีแผนเหมือนกันมันไกลเกินอ่ะ
อ๋อเหรอ แต่จริงๆยืนข้างๆกันก็หวานแล้ว
โอเค
เหรอไม่ไม่ไม่เลยเหรอคือหันหน้ามาไม่เลย ไม่เลย
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับสำหรับเทศกาล
ใช่ครับ เทศกาลที่แล้วก็แบบรู้สึกแบบ homey homey เป็นพิเศษ เทศกาลแบบลอยกระทงที่หมดรู้สึกแบบว่าโอ๊ยรู้สึกเหมือนฉันได้กลับมาบ้านของฉัน ที่พัก
อ่ะพี่โคพี่ขออนุญาตถามที่หนูไปออกรายการ ที่บอกว่าเคยผ่าน การ cast แล้วก็เจอแบบ เออสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นที่โคอายุเท่าไหร่ยังไงอะ
เอ่อตอนนั้นแบบเป็นช่วงการเริ่มต้นของการงาน ก็คือแบบ งานแบบ เรดี้มากๆเลย
เออ
ครับก็ตอนนั้นด้วยความที่ไม่รู้ เออ
จริงๆเรื่องนี้ก้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับไม่เคยไม่เคยไม่เคยเล่าให้ใครฟังครับเพราะว่า เรื่องนี้ผมก็แบบเออมัน
แต่ดูเหมือนพี่โทก็ตอนที่เขาพูดในรายการดู ก็ฝังใจ
ครับก็คือจริงๆแล้วแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบว่าเคยเจอแล้วก็ตัวเราแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมมันทำอะไรไม่ได้กับอดีตนะครับ ต้อง move on ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ห้ามให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองและคนที่เรารักครับผมก็จะพยายาม ปกป้อง คนที่เรารักแล้วก็ที่คนอื่นแล้วก็คนอื่นๆทั่วไปด้วยครับ พยายามห้าม
ในตอนนั้น มีความกลัว ว่าแบบคือแบบพอ
ตอนนั้น คือ ตอนนั้นด้วยความที่แบบผม ก็คือ ไฟมันมามี purpose ในการ โอเคเราทำงานเพื่อเราแบบได้ มาดูเลี้ยงเลี้ยงดูแลพ่อแม่ จะได้แบบทำให้พ่อแม่ไม่ได้ลำบาก ก็ แบบตอนนั้นมีไฟมาก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรา ผ่านตรงนี้ไปเถอะเพราะว่าเราคิดดูแล้วก็มีแต่ ความ
แต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับกับใครกับทุกคนแปลว่าพอช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่โทก็ต้องดูแล
ดูแลทุกคนให้แบบ ทั่วถึงที่สุดนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้น
แปลว่าพี่โทมี sense
ครับเพราะว่า
ปกติมี sense ไวไหมแบบไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ
มันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ ก็ ก็ต้องรอดูนะ เพราะอย่างผมก็ไม่ได้แบบเร็วเท่าคนอื่นแต่ก็อย่างที่ผมแบบเคย experience มาแล้วก็รอกันได้ ครับก็
แค่นิดนึง
ครับก็ก็ตาม ตามเขาไป
แล้ววันนี้ที่พี่โอ่ง
ครับตอนนี้สภาพจิตใจก็แบบก็ดีครับก็ขอบคุณครับ ก็คือแบบอยากให้แบบ แบบ มันแบบ เสียความรู้สึกด้วย เสียความรู้สึกด้วย และที่สำคัญเลย control แล้ว ควบคุมสถานการณ์ ซึ่ง เป็นกำลังใจให้กับ ชีวิตทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าเจอเรื่องอะไรไม่ดีก็
จริงๆคือถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้สามารถบอก ได้นะเองได้ได้เพราะจริงๆมันจะเหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้เราคอยบอก
ครับ ครับผมคือ ความช่วยเหลือเดี๋ยวคืออยู่ทุกที่ครับผมเหลือแค่แบบตัวเราเองที่คอย เพราะว่า เรื่องนี้มันเรื่อง แล้ว เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ อาจจะพูดไม่ได้ด้วยแบบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆก็ จริงๆแล้วคือ พูดได้ แล้ว แบบว่ายังไงก็ตามครับทุกคนแบบ เอ่อตั้งใจช่วยช่วยเหลือ
ครับผม
พี่ก็เลยปวดแต่น้องก้องนี่คือเคยรู้มาก่อนไหมคะไม่ไม่รู้
ก็ก็ไม่เคยรู้มาก่อนครับเรื่องนี้ก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน
ครับทุกคนเลยไม่มีไม่มี
เพราะตอนพี่โทรถ่ายอ่ะ กล้องก็แบบไม่อยู่ด้วยก็แบบตั้งแต่ได้บ้าง ไม่แบบไม่ได้ฟังพี่โท
แต่ว่าก็คือเดี๋ยวจะเป็น บัณฑิตแล้วเหรอคะ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
เห็นประกาศเจอคุณก้องที่ไหนคุณก้องก็บอกว่าก็จะเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วจริงๆเพราะใกล้จะสอบใกล้จะสอบ final ของปีหนึ่งแล้ว
เราจบแน่ใจว่าสอบ final แล้วเราจะจบ
จบแน่นอนครับเพราะว่าแบบ
เอออ่ะ
ดูจาก ranking ในการสอบแล้วก็อยู่แบบกลางๆอยู่ก็ถือว่าได้
เออรับปริญญาเลยเมื่อไหร่
ปริญญา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่บอกเหรอว่าจะจบแล้วจะรับเมื่อไหร่
ก็จริงๆก็เป็นช่วงที่ตุลาครับแต่ว่าไม่รู้ปีไหนผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ
เออ เราแบบว่ามีทวงไหมบอกว่าถ้าเราเรียนจบเราจะมีของขวัญอะไรหรือเปล่า มีคนเลิกรักมีคนเลิกรักมีคนเลิกรัก
ก็ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ลืมอันนี้ก็ลืมคิดเหมือนกันครับแบบไม่ได้คิดเลยก็ถ้ามีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอ อ เออ มีมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วมีไหมคะ
อะไรพี่โน
ตัวตรงหลังตรง
อะไรอ่ะ
เออ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่า ต้องเรียนจบใช่ไหมคะ
ตอนสุดท้ายก็ผมเพราะว่า เอ่อคนเก่งก็มีรางวัล
เออเอาแล้วเว้ยต้องจบแล้วเนี่ย อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เรื่อง ต้องจบแหละ
ก็ไม่รู้อ่ะถึงถึงเรียนเหรอถ้าเรียนจบอ่ะเดือน
ใช่
ประมาณพฤษภา